สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เจอกันเช่นเคยกับช่องเลยไปเลย แชนแนล นะคะ ช่องเลยไปเลย แชนแนล ก็จะลงแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอง สูตรนะคะ สูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรคัดพิเศษนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรเม็ดเดียว งวดวันที่ สาม เดือน สาม หกหก นะคะ หวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะ สามตัวตรงโต๊ดนะคะ ใครที่ติดตามรับชมช่องเลยไปเลย แชนแนล นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลย แชนแนล ด้วยนะคะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทางไม่เข้ามีหลุดนะคะ ค่ะ สำหรับแนวทางงวดวันที่ สาม เดือน สาม หกหก หวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวเด่นวิ่งรูดนะคะ สายรูดสายวิ่งห้ามพลาดนะคะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวเข้าทุกงวดนะคะ ไม่เข้าตัวเด่นก็เข้าตัววิ่งรูดนะคะ แอดก็เน้นวิ่งรูดนะคะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะ สามตัวตรงโต๊ดนะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแอดจะมาลงแนวทาง งวดวันที่ สาม เดือน สาม กันนะคะ เด่นนะคะ เด่นเก้านะคะ เด่นเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม นะคะ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า นะคะ เก้าเก้า แอดก็มัน วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดนะ สาย อ่า สายรูดสายวิ่งนะคะ ห้ามพลาดนะคะ วิ่งรูดนี้เข้าเกือบทุกงวดนะคะ สำหรับวิ่งรูดนะ ห้านะคะ วิ่งรูดห้ากับแปดนะคะ เด่นเก้า วิ่งรูดห้ากับแปดนะคะ เด่นเก้า วิ่งรูดห้ากับแปด เด่นเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า นะคะ สำหรับสามตัวนะคะ สามตัว สี่ ห้า เจ็ดนะคะ หนึ่ง สี่ สี่นะคะ เก้า ห้า แปดนะคะ ห้า สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ เก้า ห้า แปดนะคะ สำหรับแนวทาง งวดวันที่ สาม เดือน สาม หก หก ลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นนะคะว่าแอด ชอบตัวไหนเนาะ เน้นให้สี่คู่นะคะ อ่า เก้าศูนย์นะคะ เก้าสอง เก้าห้านะคะ เก้าแปดนะคะ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปดนะคะ สำหรับที่ แอดเน้นให้สี่คู่นะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ต้องขอลาก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ